ครับมาต่อ ใครอยากด่าอะไรผมก็ด่ามานะครับนะครับ อ่ะจริงๆเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไรหรอกแค่เปิดไลฟ์มาให้คนมาด่าเฉยๆนะครับเปิดไลฟ์มาเพื่อให้คนมาด่าผมเฉยๆ เรื่องไอ้ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ขี้เกียจจะพูดแล้วคือเปิดไลฟ์ให้ให้พวกเรามาด่าแหละ นะครับ เอา ก็ด่าได้ไงก็เถียงได้ไงครับไม่เข้าใจเหรอ เออ ให้ด่าไงแล้วแล้วผมทะเลาะกับดีมคุณมาเดือดร้อนอะไรกันน่ะประเด็นมันคือตรงนี้ที่พิมพ์พิมพ์บางคนเนี่ย มีสิทธิ์ไปด่าอะไรเขาเอาไอ้เหี้ยก็ผมก็เพื่อนกันผมพี่น้องกันน่ะ ผมทะเลาะกันแล้วผมด่ากันแล้วมันยังไงล่ะ เออมันเป็นยังไง นะครับ เออ ก็ด่ากันอยู่แล้ว นะครับ คือมันเป็นเรื่องคนทะเลาะกันน่ะ อืมแล้วก็มีบทลงโทษให้ลูกน้องที่เป็นโรคทำโอ้โหนี่ผมจะบอกให้ ลูกน้องผมเนี่ย ลูกน้องผมนะคนที่เปิดเนี่ย ผมเนี่ยมันยอมที่จะให้ดีมาต่อยคืนด้วยซ้ำต้องพูดอย่างนี้เลย มันยอมที่จะไปยืนนะครับให้ลูกน้องอ่ะให้ให้ดีมาต่อยหน้าคืนเลยเพื่อจบ เพื่อดีมจะได้สบายใจผมบอกเพราะว่า ในเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยต้องบอกเลยดีมเขาก็จะเอาคืนนะครับเขาก็จะแบบว่าเดี๋ยวเอานักมวยมาต่อยลูกน้องเขาก็มีในสิ่งที่เขาพูดคือลูกน้องผมก็มีพวกผมก็มีลูกน้องผมโดนแน่ๆนะครับผมก็เลยบอกว่าตอนที่เราดีกันแล้วเนี่ยบอกเฮ้ยไม่สบายใจเรื่องเด็กเนี่ยยังไงเนี่ยมึงเป็นฝ่ายถูกมึงโดนมันทำเนี่ย เดี๋ยวกูให้มันมาเนี่ยมึงมึง มึงมึงต่อยมันคืนเลย เออคืออย่างนี้ครับเออ เรื่องอดีตอ่ะ เออด่ามงอะไรเนี่ยมันคือต่างฝ่ายต่างไม่อยากพูดถึงแล้วไง เข้าใจไหม คือคุณไม่ต้องมาถามว่าเรื่องมันเกิดจากอะไร นะครับเอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้มันมันมีเรื่องขึ้นมาเนี่ยแล้วแล้วเอาผมไปด่ากันเนี่ยผมก็รวมเข้ามาตรงนี้คุณฟังตัวผมนะครับ ผมเป็นอย่างนี้คนที่ด่าผมในบางเรื่องผมขอพูดในเรื่องที่ด่าผมนะเรื่องดีมเนี่ยคือมันจบไปแล้วครับผมไม่ได้มาอธิบายว่าใครผิดใครถูกผมบอกเลยว่าผมไม่ได้มาอธิบายว่าใครผิดใครถูก นะครับเออ ส่วนจะจบหรือไม่จบจริงเนี่ยอันนั้นมันก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องของอนาคต แต่ณตอนนี้ ผมกับดีมเนี่ยจบ ผมอยากให้ดีกันเหมือนเดิม เข้าใจไหมมันจะเกิดอะไรขึ้นมาก็ตามแต่ผมอยากจะให้ทุกอย่างเนี่ยมันกลับมาดีกัน นะครับนะครับ คือแล้วก็แบบทำไมไม่ต่อยกันนะทำไมไม่ต่อยเองทำไมไม่ลงมือเองแล้วผมจะทำไปเพื่อ ผมจะทำไปเพื่อ เออ คือมันจะถูกใจพวกคุณเหรอถูกใจชาวเน็ตเหรอ ถ้าผมกระดีมลุกขึ้นมาต่อยกันมันจะถูกใจชาวเน็ตเหรอ ผมแค่อยากจะบอกตัวตนผมนะครับตรงเนี้ยก็คือใครจะด่าผมก็ด่าไป นะครับนะครับ ผมพูดไปแล้วในไลฟ์เมื่อกี้นี้นะครับว่าตั้มเนี่ยเป็นเด็กยกของอยู่ที่ร้านเนี่ยมันทำงานงกๆแล้วมันก็ไม่ใช่นักมวยด้วยแล้วมันก็ไม่ใช่กาดด้วยครับ นะครับแล้วสิ่งที่ที่คนเขาเดินนะคือผมเนี่ยผมวนรอบงานผมขับรถวนรอบงานใครที่เห็นผมนะครับ ผมขึ้นมาเนี่ยผมวนรอบงานผมขับไทยคานมาวนถ่ายคลิปเพราะผมเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ผมวนเนี่ยก็คือลูกน้องเนี่ยสามคนนะครับคอยแหวกคนเพราะคนเยอะมาก แหวกคนมาตลอดทางพอพอ พอ พอรถเก๋งมันไปไม่ได้ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไซค์ของโวโทนิกพอรถเก๋งเนี่ยคนมันติดมากครับมันวนถ่ายคลิปไม่ได้ ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไซค์ก็วนไปตั้งหลายซอยถ้าใครอยู่ในงานนะครับจะเห็นว่าผมวนทุกซอย แล้วตรงจังหวะตรงเนี้ยผมคิดว่าดีไม่อยู่ผมก็ไปทักเพื่อนผมในกลุ่ม street ผมวนมาตรงเนี้ยคือผมไปทักเพื่อนในกลุ่ม street ไปทักเปิ้ลไปดูแลมโบกินี่ตัวใหม่ล่าสุด นะครับนะแล้ววนกลับมาโอเคดีไม่อยู่ผมก็วนกลับมาแล้วบังเอิญมาเจอแชมป์กับโน้ตต้องบอกอย่างนี้ คนเนี่ยคือเอาไว้แหวกคนครับแหวกแหวกตัวเท่าลูกหมาแต่ละคนน่ะมีไอ้ซิกมีไอ้โอ๊ตแล้วมีไอ้ตั้ม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลิกพูดเถอะว่าแบบเอาคนเป็นมวยมาไอ้ตั้มไม่ได้เป็นมวย นะครับไม่ได้เป็นมวยเลย นะต้องบอกแบบนี้ต้องบอกแบบนี้นะครับนะครับซึ่งเรื่องเนี่ยมันจบที่ผมมาพูดเนี่ยผมกำลังดูงานอยู่อันนี้เป็นเมื่อกี้ไลฟ์มันตัดไปนะครับไม่ได้อยากจะพูดเรื่องนี้ผมก็แย่ไปอย่างนั้นแหละผมไม่พูดแล้วเรื่องนี้เบื่อแล้ว ผมก็อยากให้คนที่ด่าผมอะเข้ามาด่าผมต่อ นะครับเข้ามาด่าผมเลยด่าให้พอแค่นั้นเองผมจะได้รู้ว่าใครเกลียดผมบ้าง นะครับแล้วก็คนในวงการน่ะนะครับที่เอาผมไปแขวนก็จะได้รู้หน้าไว้รู้ตัวไว้ นะครับนะครับจะได้รู้ตัวไว้ ว่าใครเอาเอาผมเนี่ยไปแขวนบ้างก็แค่นั้นเองบางคนก็เป็นคนในวงการนะครับแล้วก็ไม่รู้หือรู้ตือก็เอาไปพูดนะครับส่วนคนก็พยายามโยงกันจอมพลังกันจอมพลังเข้ามาทีหลังครับเขารู้เรื่องเพื่อนเขาจัดงานเขาก็ต้องมาเคลียร์ก็ต้องมาคุยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะภาพแรกที่เขารู้เขาคิดว่าผมเนี่ยไปทำร้ายเด็กนะครับเพราะว่าตอนหลังเนี่ยมันก็มีเพื่อนผมมามาเยอะ นะครับกันเขาต้องรีบเข้ามานะครับกันเขาต้องรีบเข้ามาเข้ามาคุยเข้ามาเคลียร์เฮ้ยว่ามันอะไรไปพอตอนหลังเนี่ยกันเขาเห็นรู้เหตุการณ์จริงอะไรเนี่ยเขาก็จัดการไปตามหน้างาน ต้องบอกแบบนี้นะครับมันไม่ใช่ มันไม่ใช่อะไรคือเพื่อนทะเลาะกันอ่ะ มันไม่แปลกหรอกเว้ย แต่ว่า ผมอ่ะ ผมมันเป็นผมไง ทำอะไรก็ผิด อยู่แล้ว ทำอะไรก็ผิด ผมรับสภาพ นะครับผมรับสภาพแล้วหวังว่าผมจะ อยู่เงียบๆอะไรเงี้ยผมไม่เงียบหรอกผมก็เป็นของผมอย่างนี้แหละ แล้วผมเป็นอย่างนี้มาสิบกว่าปีนะครับใครที่ด่าผมเนี่ยว่าผมมีเรื่องไปทั่วผมแค่เป็นคนไม่ยอมคนครับผมไม่ยอมอ่ะผมเป็นอย่างนี้ ผมผมไม่ยอม นะครับส่วนในเพจไหนจะเอาผมไปแขวนเนี่ยก็ก็เรื่องของมันเขาได้กระแสกูก็ถามว่า ก็ ถ้าลูกน้องนะไม่มาเปิดเรื่องมันก็จบไปแล้วจบเหรอคุณคิดว่ามันจบเหรอต่อนะเออมันไม่จบหรอกครับเรื่องมันกำลังจะลามปามไปมากกว่านั้นแล้วครับ นะครับเรื่องมันจะลามปามเอางี้นะครับผมบอกง่ายๆใครอยากดูคลิปเต็มคลิปเต็มนะอีกยี่สิบนาที นะครับ เดี๋ยวผมลงคลิปเต็มแบบเต็มๆเลยนะครับในบ้านดำ ไปชม นะครับนะไปชมแค่จะบอกว่าใครอยากด่าผมก็ด่าไป นะครับผมก็ดีมเนี่ยสนิทใจหรือไม่สนิทใจไหมเนี่ย ผมมาเหมือนเดิมนะ ผมมาเหมือนเดิมแล้วผมก็ไม่ได้อารัมภบทหรือว่าไปลำลากเรื่องเก่าๆอะไรขึ้นมาด้วยส่วนดีมเนี่ยจะเหมือนเดิมหรือไม่เหมือนเดิมมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา นะครับมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา ผมชีวิตผมภาพผมที่ออกไปมันไม่เคยสวยหรูมันไม่เคยดีอยู่แล้ว นะครับนะครับมันไม่เคยดีอยู่แล้วผมก็เป็นของผมอย่างนี้แหละ นะครับนะครับ